เอาเลยครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาแห่งการแจกแหลกลานนะครับผมตะบิตะวันแจกกัน GuildFi นะครับผมเครือข่ายที่ยิ่งใหญ่นะครับผมของประเทศเรานะครับเป็นเรื่องที่ดีมากครับแต่ อันนี้ไม่ใช่ประชดแต่อย่างใดนะครับผมต้องบอกกันไว้ก่อน GuildFi นะครับผมวิธีการทำ quest ตามอัตราที่เขาบอกนะครับผมมีการแจกรางวัลใหญ่อยู่นะครับผมซึ่ง quest ก็เข้าทางตัว GuildFi ได้เลยนะครับผมแล้วก็วิธีการในการสมัครก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากขนาดนั้นนะครับผมสำหรับใครทุกคนนั้นสามารถทำได้แน่นอนผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ register ธรรมดานะครับผม อีเมล password confirm password จบแล้วนะครับผมเรียบร้อยแล้วหรือจะ register ผ่าน Google ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้ผม register ผ่าน Google นะฮะ แล้วก็เข้าผ่าน Google ของเรานะครับผมให้เรียบร้อยนะครับ ช่วงนี้ฝนตกเรามันระวังสุขภาพด้วยนะครับผมจากนั้นไปที่ Account นะครับผมเชื่อมต่อนะครับผมวิธีการเชื่อมต่อนะถ้าคุณมี Twitter Twitter Discord แล้วก็ Steam นะครับผม ใช่ครับมันมี quest Steam ผ่านมานะครับผมซึ่ง วิธีการเชื่อมต่อก็ง่ายๆไม่ได้ยุ่งยากกดเข้าไปนะครับผม แล้วมันก็จะ sign in ผ่านตัวอ่า Twitter Discord แล้วก็ Steam นะครับผมแล้วก็อย่าลืม sync ผ่าน Wallet ด้วยนะครับผมอันนี้สำคัญนะ Wallet ก็เลือกได้นะครับผม Tezos Tether Wallet Connect MetaMask Coin เก้าสิบแปด ก็ได้เหมือนกันหมดนะครับผมวิธีการไม่ได้ยุ่งยากอะไรขนาดนั้นนะ จากนั้นคุณต้องไปที่เกมนะครับผมเพื่อที่จะไป view detail นะครับผมในส่วนของ quest นะฮะแต่ละ quest นะ ไม่ใช่ผิดอันว่ะขอโทษที ไปที่ Home นะครับผมแล้วก็เลือกไปที่อ่า quest ที่เกิดขึ้นนะครับผมมันมี achievement ที่เกิดขึ้นนะคุณสามารถไปกดได้นะครับผมถ้าคุณเคลียร์ quest ไปถึงระดับหนึ่งแล้วนะอันนี้ก็เป็น quest แต่ละ quest นะครับผมอันนี้เป็น quest ที่เราสามารถทำได้นะครับอย่างเช่น quest นี้ Desperado นะครับผมผมเคลียร์ไปบางบาง quest แล้วนะ ติดตาม Twitter นะครับผมกดเข้าไปนะผมก่อนวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะฮะ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับผมจากนั้นเสร็จปุ๊บก็ไปที่ Join Discord นะครับผมอันนี้ผมจอยไปแล้วนะฮะ มันจะมีการตรวจสอบนะครับผมไปที่ตัว Discord ของเราว่าเราจอยยังนะครับผมจากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับผมขั้นตอนในการแชร์นะครับผมแชร์เข้าไปให้เรียบร้อยนะครับผมก่อนวันที่สิบเอ็ดนะครับผมอันนี้ต้องเร็วนิดนึงนะครับผม อะไรของแม่งเนี่ย แป๊บนึงนะขออ่านรายละเอียดก่อน เออแชร์ บี ทู หนึ่งสองหนึ่งแปด NFT screenshot on Desperado Modify on your post request NFT อันนี้ต้องไป request NFT ก่อนนะครับผมใน Desperado นะไม่งั้นมันจะไม่มีขึ้นมาให้คุณนะครับผมอันนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาตนะฮะ Desperado อยู่ไหนวะ หา Desperado ไม่เจอ เดี๋ยว อ่า at Desperado tag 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 อ่าฮะ เจอแล้ว โอเคครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับผมเราก็ไปดู free mint นะ จริงๆ แล้วก็มันก็มีหลายอย่างให้เราทำนะครับผม เอ่อ free mint beta free mint play free mint ห้า E T H giveaway อันนี้คือ ห้า E T H giveaway นะครับผมเป็นโครงการ ที่เข้าแจกนะครับผม login register ให้เรียบร้อยนะครับผม ผมพูดจากใจนะ ผมว่า Premint เนี่ยเป็นอะไรที่เขาแจกใหญ่แจกจริงแจกหนักแจกโคตรๆนะครับผมหนักแบบโคตรพ่อโคตรแม่หนักเลยนะครับผมอันนี้บอกไว้แล้วนะครับผม ผมก็อยากให้ทุกคนนั้น เตรียมพร้อมสำหรับกิจกรรมครั้งใหญ่โตอโหกระกระอะไรไว้นะครับผม เนี่ยลิ้นพันกันเนี่ยพูดไปรู้เรื่องกันเนี่ย ขออภัยด้วยนะครับผมลิ้นพันกัน อืม ต้องติดตามให้ครบนะครับผมไม่งั้นกดไม่ได้อีก แป๊บแป๊บโอเค like retweet ก่อนนะฮะทำตามขั้นตอนที่เขาบอกให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม สิ่งดีๆ มักจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะยุ่งยากเล็กน้อย ใช่แม่งยากมากเลยเสียดาย โอเคครับผมแป๊บนึงนะ ผมกำลัง กงโกงอยู่ว่าผมต้องทำอะไรต่อเนี่ย อ่าจอย Discord นี่ผมจอยแล้ว โอเค Wallet ไอ้นี่ผมเรียบร้อยแล้ว อ๋อ ต้องแท็กเพื่อนห้าคนด้วย ชิป อันนี้ อันนี้สำคัญอันนี้สำคัญ อันนี้ต้องแท็กเพื่อนห้าคนด้วย อ่าฮะ ประเด็นคือช่วงนี้แม่ง เดี๋ยวงานงอกแล้ว เดี๋ยวขอกลับไปแก้ก่อน ต้องแท็กเพื่อนห้าคนนะครับผม เพื่อนไม่ครบห้าคนไม่ได้ ขาดไปคนได้ไงวะ ลบก่อน ยกเลิก retweet เอาใหม่ เอาใหม่ แก้ไขใหม่ Desperado retweet retweet เดี๋ยวนะ มันเกิดอะไรขึ้นกับตัวกูเนี่ย <laughs> มันดูค้างๆ โอเค อ่า เรียบร้อย นะว่าแล้วมันต้องมีห้าคนไง ประเด็นคือไม่ครบไง ซีนอส โอเค มา เรียบร้อยแล้ว โอเค เรียบร้อยห้าคน แท็กเรียบร้อย มันจะค่อนข้างยุ่งยากเล็กน้อยนะครับผม สำหรับใครที่แบบทำแนวนี้มันจะแบบ นี่ยากจังวะ งงจังวะ ชิบไปเงย บ้าบอที่สุดเลย นะครับ โปรไฟล์อย่าลืมนะครับ ผมใส่โปรไฟล์เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าสำคัญนะฮะ พีมินมันมีหลายอย่างนะครับผมที่มันให้เราทำเยอะขึ้นนะครับผม Register Confirm ไปกด Social Connect ก่อนนะฮะ ทำไอ้อะไรวะ โอเค ล็อกอินใหม่ เอ่อผมใช้ตัว Connect Twitter ผ่านบางอย่างนะครับผมมันก็เลยมีปัญหานิดหน่อย อันนี้ก็ต้องบอกกันไว้ก่อนนะครับผมบางทีแบบบางคนบอกเฮ้ยได้มีปัญหานะครับผม ยู เอ เขามีปัญหา มีปัญหาครับ ใช้เชื่อมบางตัวไม่ได้ฮะซวยฮะ <laughs> ชิบหายฮะชีวิต อ่ะสมมติเป็นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะแล้วก็ฟิกแก้ก่อนนะครับผมซึ่ง การแก้ก็ไม่ได้มีอะไรยากขนาดนั้นหรอกนะสำหรับใครที่มาแก้นะครับผมก็พยายามแก้ให้ให้เร็วที่สุดนะฮะเท่าที่เร็วได้ disconnect ผ่าน Premint ให้เรียบร้อย เอ่อเนื่องจากว่าผมไอ้นี่นะครับผมผมเชื่อมผ่านบางตัวไว้นะมันก็เลยแบบอาจจะมีปัญหาบ้างนะครับผมนี่ก็บอกกันไว้ก่อน ใช้เวลานิดนึงนะฮะ ไม่นิดอะเพราะใช้เวลาเยอะอยู่อะ โอเคเรียบร้อยแล้วครับผมในส่วนนี้นะครับผม จากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็กลับไปในส่วนของเราให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เลือก Premint ก่อนนะครับผมอย่างงและสับสนนะครับผมเพราะว่านี่สำคัญนะฮะในส่วนของ Premint เพราะว่ามีโอกาสได้รับถึงห้า อี ที ห้า อี ที ห้า อี ที เต็มๆเลยนะเว้ยถ้าห้า อี ที ไม่ได้ผมไม่รู้ผมจะพูดยังไงแล้วนะ นี่คือขั้นตอนทั้งหมดที่ผมสามารถทำให้คุณได้นะครับ และผมคิดว่านี่คือ เป้าประสงค์ที่คุณจะสามารถได้รับตังค์เพิ่มขึ้น และคุณอาจจะรวยได้ไม่รู้ตัว นี่เราคลิก Register เรียบร้อยแล้วนะครับผม รอเช็ค Twitter ให้เรียบร้อยเช็ค Register เรียบร้อยนะครับผม ซึ่งผมทำเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับผมนี่คือขั้นตอนทั้งหมดที่เราควรจะต้องทำนะครับผม ซึ่งเราไปแข่งขันกับ Verify อีกประมาณ หกหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบเจ็ด คนนะครับผม Discord อีก หมื่นสี่พัน นะครับผม ซึ่งผมพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยนะครับผมว่า เราอาจจะไม่ชนะ แต่สิ่งที่เราสามารถทำได้คือ ใจเราครับ ผมเชื่อว่าใจเราทำได้ นะเราก็พูดกันไปนะ <laughs> ตลกจังเลยชิบเป็นไง โอเคครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บ เสร็จในเรื่องหนึ่งเรียบร้อยนะครับผมอาจจะยุ่งยากเล็กน้อยนะครับผมสำหรับใครที่มาทำตรงนี้นะครับผมแต่ผมเชื่อว่าถ้าคุณทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่คุณสามารถที่จะ ก้าวเดินผ่านจุดประสงค์ที่คุณสามารถทำได้นะครับผม ไอ้ชี้ต้องใส่แฮชแท็กด้วยเหรอ แชร์ บี สองหนึ่งแปด NFT screenshot เอ่อเดี๋ยวไปหา NFT screenshot ก่อนนะครับแป๊บนึงฮะ เอ่ออันไหนวะ อ๋อนี่ไงอันนี้อันนี้อันนี้ ใช่อันนี้เหรอวะ บี สองหนึ่งแปด screenshot อันไหนวะ อ๋ออันนี้ไงโอเคอยู่นี่แหละ จากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับผมเราก็ต้องใส่ตามขั้นตอนของเขานะครับเขาให้ใส่อะไรบ้างวะ Tweet and tag โอเคแท็กไปก่อนโอเค แล้วก็ จากนั้นเสร็จปุ๊บคุณก็ใส่ใน must hashtag on your post โอเคเรียบร้อย ใช่เปล่าวะอันนี้ก็น่าจะใช่แล้วล่ะ โอเคครับผมคิดว่าใช่นะครับผม โอเคผมคิดว่าใช่แล้วล่ะ คือถ้าไม่ใช่ผมก็ไม่รู้ว่าผมทำยังไงแล้วล่ะเดี๋ยวนะ อ๋อเดี๋ยวนะ ใส่รูปเหรอ มันอาจจะมีความผิดพลาดเล็กน้อยแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นใส่รูปผมเชื่ออย่างนั้น ไม่รู้เดาเอา ล้วนๆเอ่อก๊อปรูปแล้วกันกู เอาใหม่เอาใหม่ผมคิดว่าผมทำได้เอาใหม่ เป็น quest ที่ดูสับสนมากขอบอก เราลองเคลมใหม่ดิ เฮ้ย แชร์อยู่ก็แชร์แล้วไง แล้วไม่ได้แชร์ตรงไหน quest แม่งดูสับสนเว้ย quest นี้เดี๋ยวนะ เออว่ะ ก็แชร์แล้ว screenshot แชร์แล้ว Twitter tag แล้วเออ must hashtag on your post must แล้ว แล้วยังไงต่อ โอเคไม่เป็นไร <laughs> อะไรที่เราพลาดเราไม่รู้ไม่เป็นไรค่อยว่ากัน อันนี้เป็น input นะครับอีเมล ก็ใส่เข้าไป โอเคเรียบร้อยแล้วหนึ่ง อันนี้ก็เป็น wallet นะครับผมที่ใส่เข้าไปเป็นอ่าชื่อ wallet info นะครับผม ซึ่งต้องเป็น input ใน wallet ก่อนนะครับผมไปฟีดค้นหาก่อนนะ อันนี้ก็เป็น email address นะครับผมแล้วก็เป็น claim ให้เรียบร้อยนะครับผม ซึ่งเราต้องไปเริ่มต้นใน Join Beginner นะครับผมในส่วนของการเล่น Ash World นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะได้รับอันนี้เพิ่มเติมก็ไปลองดูได้นะอันนี้ผมกำลังงงอยู่ว่าเฮ้ยผมพลาดตรงไหนวะผมต้องมีอะไรพลาดสักอย่างแหละผมไม่รู้ผมพลาดอะไรนะ <laughs> ใครรู้ว่าผมพลาดอะไรช่วย มาตอบให้ผมเคลียร์หน่อยผมไม่รู้จริงๆโอเคอันนี้ติดตามก่อนนะครับผมเราติดตามเรียบร้อยแล้วนะไปทีละขั้นตอนนะครับบางทีเราก็จะงงงงงๆนะครับผม error นิดหน่อยนะครับผมแต่ไม่เป็นไร นี่เคลมเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้จอย Discord ก่อนวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนนะครับผมซึ่ง ยังมีเวลาให้คุณจอยอีกเพียบนะครับผมผมบอกเลยนะครับ Bora Chain นะครับผม อันนี้ผมไม่ได้เล่น Bora Chain ฉีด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  เอ๊ะข้อมูลหาย ชีต ครับผมกำลังเช็คครับ ชีตมีอะไรหายปะ Discord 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 ครับ มูมูโกอีฟิช นี่เรากำลังอัดไปด้วยนะครับผมคุยงานไปด้วยนะฮะต้องขอไปทุกท่านด้วยนะครับผมทำหลายอย่างแล้วก็จะสับสนงุนงงหน่อยนะครับแป๊บนึงนะฮะขออนุญาตเคลียร์ไปทีละอย่างก่อน ใน Discord ผมเคลมแล้วนะครับผมเรียบร้อยแล้ว โอเคจอห์นบลาดี้นะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับ นำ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 เรียบร้อยของมันนะครับผมจากนั้นเสร็จปุ๊บลุกไปจอย Twitter ต่างๆให้เรียบร้อยนะครับผมทำไปตามขั้นตอนที่คุณจะต้องทำนะฮะครับผม นี่ก็ไปจอย เชฟเพเนลเนี่ยอันนี้ผมรอมาตั้งแต่ตอนช่วง Avalanche นะครับผมผมอยากลองเล่นอยู่เหมือนกันน่าจะมันอยู่ จากนั้นเสร็จปุ๊บก็จอย Discord ด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับ อ๋อฮะ แล้วก็ verify ซึ่งเอาจริงๆแล้วทำตามขั้นตอนให้เรียบร้อยนะครับผม เพราะว่ามันต้อง verify เรียบร้อยก่อนนะครับผม verify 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 โอเค เราต้องกด verify ก่อนนะครับผม I am human ไม่ใช่สินะ Captcha bot ต้องไปของละผมหลังแป๊บนึงนะครับ ขออนุญาต โอ้ย ผิดอันโว้ย เดี๋ยวนะ เป็นไปตามขั้นตอนเรื่อยๆนะฮะ ไม่ต้องรีบนะครับผม ล็อกอินก่อนสิ บ้าบอที่สุดเลยไม่ได้ล็อกอินอีก แล้วไงต่อปะ โอเค Verify มาแล้วเรียบร้อย เอ่อ พืชที่ตายแล้ว โอเค พืชที่ตายและแห้ง เรียบร้อยครับ Verify เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค เสร็จแล้วหนึ่ง โอเคครับ ทำตามขั้นตอนเรียบร้อยนะ เคลมให้เรียบร้อยครับ คือถ้าเคลมเสร็จน่าจะได้ประมาณเกือบๆ ไอ้นี่เลยนะ ผมว่าได้เยอะอยู่นะครับผม เยอะอะเยอะนะฮะ เอพิรอนนะครับ บอกเอพิรอนนี่ก็ติดตามมาสักพักนะ ผมไม่ไม่ได้เล่นเนี่ยประเด็น เล่นไม่ผ่านด้วยประเด็น เอ้ย เอาเข้า ต้องบอกว่าเข้าไปเข้าซื้อไม่ทันนะครับผม ก็อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยนะฮะ เคลมให้เรียบร้อย แล้วก็ Discord Apeiron นะครับผม จะตามขั้นตอนให้เรียบร้อยนะครับผม ขั้นตอนทั้งหมดนี้ผมทำให้ดูแล้วนะครับ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะทำกันได้และไม่ได้ยุ่งยากอะไรขนาดนั้นนะครับผมในการเข้าถึงนะครับ แล้วก็คิดว่าหลายๆ หลายๆโปรเจกต์มันค่อนข้างที่จะง่ายสำหรับทุกคนนะครับผม แล้วก็ว่ามันแค่ เชื่อมต่อ Discord เข้า Discord นะครับผม แล้วก็นู่นนี่นั่นนิดหน่อยนะครับ เอ่อ เรียกได้ว่า ไม่ไม่ยากจนเกินไปนะครับผมที่จะทำนะครับผม คือถ้ายากเกินก็ผมผมก็ไม่รู้ว่าผม ผมที่ผมทำอยู่นี่ผมทำเพื่ออะไรก็ผมก็ไม่รู้นะครับผม มีดราม่าเล็กน้อยนะว่ากันไป เดี๋ยวขอปิดแป๊บนึงนะครับเปิดเยอะไปแล้วงงๆแล้วโกสับสนชีวิต โอเคโอเค Discord เข้าเรียบร้อยแล้ว Epiron เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็เคลมนะครับผม นิโนคุนินี่ผม ผมเล่นไปแล้วนะ ผมจะดาวน์โหลดเพิ่มอีกเพื่ออะไร แต่ก็โอเคได้อยู่มันก็มันก็เออมันก็สนุกแหละผมไม่ค่อยได้เล่นบ่อยนะครับผมนิโนคุนิ reference นะครับผมมี reference link นะฮะ พี ซี versions จิตใจมันดูบอบช้ำนะครับผมสำหรับผมผมรู้สึกบอบช้ำยังไงก็ไม่รู้นะฮะ จริงดาวน์โหลดมันน่าจะไม่เห็นนะครับผมเออจริงโดยดาวน์โหลดไม่เห็นแค่กดลิงก์เข้าไปก็จะขึ้นแล้วฮะ นิโนคนนี้เล่นเล่นจนแบบ เล่นจนแบบไม่ได้เล่นอีกแล้วนะครับผม ชีวิตมันดูเศร้าหมองนะ โอเคครับมาต่อครับใน follow Twitter Global นี้ผมกดไปแล้ว Discord ผมติดตามอยู่แล้ว ซิงอันนี้ผมซิงไปแล้วนะครับผมอันนี้ก็รอ Diary Request ซึ่งกดตามได้ทีละอันนะครับผม Join GuildFi Discord นะครับผม ซึ่ง Join Discord GuildFi ก็น่าจะไม่ได้มีอะไรยุ่งยากจนเกินไปสำหรับทุกท่านนะครับแค่กดเข้าไปนะฮะ Join ครับผมเรียบร้อยครับจบแล้วครับผม Verify ขั้นตอนนะครับผมให้เรียบร้อยนะครับ Verify ขั้นตอนให้เรียบร้อยโอเค เรียบร้อยครับ Verify เสร็จแล้วฮะ แค่นี้เองจบแล้ว นะครับผม เรียบร้อยแล้วครับกดไอ้นี่ให้เรียบร้อยแล้วก็เคลมนะครับผม มีอะไรเคลมได้เคลมไปก่อนนะครับอันไหนอันไหนยังเคลมไม่ได้ก็อย่าเพิ่งไม่ต้องรีบนะฮะ Start Quest อ่าแปดชั่วโมงในหนึ่ง week Play Game Touch Steam นะครับผมอันนี้แต่ละอันผมว่าค่อนข้างที่จะง่ายนะครับผมเพราะว่าอันนี้มันเป็นแบบโบเอิร์นแต่ละอันนะครับผมในการเล่นนะครับผม Start Quest ก็ Daily Weekly นะครับผมซึ่ง Get Bonus Weekly ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนะทำไมมันไม่ขึ้นฟะ เดี๋ยวต้องขอดูก่อน มันอาจจะยังไม่ได้เชื่อมต่อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นนะสำหรับผมผมมองอย่างนั้นนะครับ อืม ผมว่า Steam ไม่ได้เชื่อมต่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่เลยว่ะ ไปอัปเดตก่อนนะครับ น่าจะเหลือ quest Steam ที่ผมยังทำให้ดูไม่ได้นะครับผมเพราะว่า เดี๋ยวลองลองดูดิมันจะได้ไหม ผมอยากลองเห็นเหมือนกัน ส่วนอันบนนะครับผมเป็นการเล่นนะครับผมซึ่ง ให้ถึงเลเวลสามสิบนะฮะ ถามว่ายากไหมผมบอกเลยนะครับผมว่า ไม่ยากครับเกมแนวนี้เลเวลสามสิบไม่ยากบอกเลยนะฮะจากใจครับผมไม่มีอะไรยากจนเกินความสามารถของคุณนะครับผม มีแกรนแล้วนะครับผมเกมสตาร์ทได้เลยนะฮะเล่นแม่งไปเลยนะครับผม เอ่อเดี๋ยวนะยังไม่ได้ sign up นี่หว่าลืมเลย Sign in ผ่าน Google ได้นะครับผม คือจริงๆแล้วผม Sign in ทุกอย่างผ่าน Google หมดนะฮะ จบฮะง่ายฮะ ทุกอย่างง่าย ชัดเจน รวดเร็ว ผมอายุมากกว่า สิบสาม แล้ว ใช่ ผมไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะเฟ้ย โอเค agree เลยนะครับผม แล้วก็ wallet verify นะครับผม จัดการให้เรียบร้อยขั้นตามขั้นตอนนะครับ agree เรียบร้อยนะครับผม wallet verify แล้วก็สามารถที่จะ verify ผ่าน wallet ได้นะครับผม ซึ่งอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ ไม่ยุ่งยากอีกเช่นกันนะฮะ แต่นี้เป็นใช้ตัว member advert นะฮะต่างหาก switch นะครับผม wallet verify นะครับผม connect ครับ Bola นะครับผม Proto Bora got it นะครับผม เก็บไว้ฮะ เรียบร้อยครับ connect เรียบร้อย กดเซ็นชื่อนะครับผมทำตามขั้นตอนครับ must must agree นะครับผม confirm เรียบร้อยครับ ทุกอย่างเสร็จสิ้นนะครับผม กระบวนการ edit account ได้นะครับผม อันนี้ก็จัดการเรียบร้อยได้นะครับ advert นะครับผม สิ่งที่เราต้องการนะครับ เข้าไปเล่นนะครับผม เกม start นะฮะ เข้าไปเพื่อจะไป จะมีเมนดาวน์โหลดนะครับ อันนี้เดี๋ยวขอว่ากันอีกทีนะครับผม เดี๋ยวลงลึกไปอีกทีนะ ค่อยว่ากันนะครับ อันนี้ไม่ได้มีอะไรมา อันนี้ผมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวนะ ขอใส่ไอ้นี่ก่อน connect เว็บไซต์ก่อน Bola Chain เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยครับ Claim Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้ก็เสร็จไปแล้วหนึ่ง Desperado ผมไม่ชัวร์ผมผมไม่รู้ว่ามันมันผ่านยังไงนะฮะ เดี๋ยวลองไปถามเขาหน่อยดีกว่าสองอันนี้เป็น beginner นะครับผม ซึ่งคุณต้องสามารถต้องเล่นก่อนถึงวันที่ สิบเอ็ด นะผมก็มีเวลาอีกประมาณ ห้า วัน ผมคิดว่า ห้า วันหมดอยู่แล้วล่ะ ไม่หมดผมก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงแล้วนะครับผม อันนี้เชื่อมต่อ Steam ก่อนนะครับผม ในส่วนการเชื่อมต่อ Steam ในการเล่น Steam เนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกนะ ผมบอกเลยนะครับผม คือเล่นเกมสักเกมหนึ่งเนี่ยใช้เวลา ยี่สิบ นาทีได้อยู่แล้ว จริงอาจจะไม่ใช่อาจจะไม่ต้องใช้เล่นเกมก็ได้นะผมอาจจะเป็นวิดีโอ action ก็อาจจะทำได้นะฮะ อันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะฮะ เออว่ะ ยังมีปัญหาอยู่จริงๆด้วยเว้ย คือต่อให้มันเชื่อมต่อได้จริงๆนะครับผม แต่มันก็ยังมีปัญหาในลักษณะของการใช้งานอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมต้องมาลองดูกันว่าตัว Steam มันจะมีปัญหายังไงบ้างในอนาคตนะครับผม แต่อันนี้ไม่ใช่ Steam ยาสิเพราะคุณเอ้ย Steam เนี่ย Steam โอเค เดี๋ยวผมลอง recheck แบบนึงนะครับผม อันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะ แต่ตัว Steam น่าจะมีปัญหายังใช้งานไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นนะครับผม ประมาณนี้คร่าวๆเจอกันใหม่คลิปหน้าผมกดติดตามกันแล้วก็แบบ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  กดติดตาม กดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ